กินอะไรอ่ะ เค้กอะไรอ่ะ
แมคคาเดเมีย
พี่อ่านอร่อยไหม
มัคคาเดเมีย
แมคคาเดเมีย
อะไร
พี่เอาไปอร่อยไหม
อะไร
เค้กอ่ะ
รสช่องอะเหรอ
ใช่
ก็อร่อยดิ
แฟนพี่ว่าอร่อยไหม
เฉยๆมันไม่ชอบ
เขาไม่ชอบแสดงว่าเขากินของแพงมาแล้วเขาก็เลยอันนี้ก็เลยธรรมดา
อืม มันไม่ได้ชอบ เค้กรสช่อง
โอ้ย อ๋อเขาไม่ชอบกินหรอก
อุ้ยเชี่ยเกือบหล่นข้างในมีชามกระเบื้องด้วยใช่ไหม
เขา ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่แก้วพลาสติก
เขาชอบเขาไม่ชอบรสช่องอยู่แล้วค่ะ
ไม่เขาไม่ได้ชอบมึงต่อ
ดีแล้วจะได้ใช้หนู หนูก็อยากให้ทุกคนไม่ชอบหนูอะไรจะได้ไม่ต้องใช้หนู
ผมไม่ได้ชอบไม่ชอบเค้กเขาไม่ชอบมึง
ดีเลย
เกลียดเธอ
ทิ้งแม่งไปเลยละกันมันเนี่ยมันเสียแล้ว
ถ้าเป็นวานิลาน่าจะอร่อยกว่านี่มันเป็นกาแฟ
ไปพี่ อะไรอ่ะ
เธอนะมะพร้าวเธอไม่ใช่เหรอ
อืม
นินทาอะไรกูวะนะ
นั่นแหละโดนซะบ้างจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง ฮะพี่
อืม
เยอะผู้จัดการ วันนั้นหนูก็ซื้อไปแต่ซื้อไอ้ฝอยทอง ซื้อแบบเนี้ยแต่เป็นฝอยทองแล้วก็ หน้ากะทิ
อืม
วิตอนไหนตอนเย็นเหรอชาเขียวอะ
เอากะทิจบก่อน
ไม่เดี๋ยวเขาเล่าลงมาสั่งเอ็กนี่ก็จะจบแล้ว
ก็ง้อก็ซิลไปก่อนไงอืมเดี๋ยวปิ้งให้
เดินมาสะดุดล้ม
รอให้จบเถอะ
มัวแต่มองเธอ
รองเท้าใครอะ
มองนาน